ห่อเลยห่อเลย
อยู่แถวเนี้ยเมื่อกี้เคสมันกด
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอห่อพร้อมศพนี้
เดี๋ยวรอพร้อมกันรอพร้อมกันรอพร้อมกัน
เข้าในเมืองแล้วตำรวจ
แล้ว
กดไปแล้วพี่
ม้ากำลังเข้าเมืองนะเคสพี่ม้า
ได้นะอยู่เพิ่งห่ออ้าวเรียบร้อย
ห่อไปแล้วห่อไปแล้ว
แต่อุ้มออกไปเลย
ห่อแล้วออกเลยห่อไปแล้วออกเลยเดี๋ยวมันตาม
พี่เบิ้มเอาปะ
ห่อเลยไหมห่อเลยไหมห่อเลยไหม
ห่อดิ
ห่อไปเลยห่อไปเลยแล้วก็แยกไปเลยเวลาพอๆกันแหละ
กูอยู่เนี่ยเห็นปะ
เวลา9 นาทีนะก็ตีไปนู่นเลยอ่ะ50อ่ะเหลือ50
กรุ๊ปใหญ่มันตามอ่ะ
กรุ๊ปใหญ่ตามที่ไหน
รถไม่หลุดไหม
เฮ้ย
อยู่แถวโรงพยาบาลอ่ะ
เฮ้ยเอาดิเอาดิไอเด่นไอเด่นไอเด่น
อะไร
ไอไข่นุ้ยเจอกรุ๊ปใหญ่
ตรวจมาแล้วนะ
ใคร
ไข่นุ้ยพูดดิเจอกรุ๊ปใหญ่อ่ะ
ปิ๊บอ่ะโรงพยาบาลเก่าไปโรงพยาบาลเก่า
ศพตลอมันไม่เห็น
ใต้โรงพยาบาลเก่า
เฮ้ยเฮ้ยตามโฟกัสโฟกัสไอ้นุ้ยหน่อยโฟกัสไอ้นุ้ยหน่อยโฟกัสไอ้นุ้ยหน่อย
จะเอามันไหมอ่ะนุ้ยได้ขับอยู่
เอา
กรุ๊ปใหญ่งัดตู้โรงพยาบาลกรุ๊ปใหญ่งัดตู้โรงพยาบาล
ตู้โรงพยาบาลพวกที่ประเด็นอยู่เต็มเลย
มาดิมาดิ
มาดิมาดิ
เฮ้ย
ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อมาทางตึกลุงยื้อมาทางตึกลุง
รถกูติด
กรุ๊ปใหญ่งัดตู้โรงพยาบาลเพียบเลยตู้โรงพยาบาลเนี่ย
ขอมาแล้วตู้สันจีคนนี้ได้ป่ะรถกูติดว่ะ
พี่ญาติมาไล่อยู่หน้าศาลจีนพี่เอ้ย
กูรถติดอยู่ในตรงที่งัดตู้สันจีนตอนนี้
ไอ้เหี้ยมันงัดตู้โรงพยาบาลหรือศาลจีนกันแน่
ไม่ของผมอุ้มรถติดอ่ะมันออกไม่ได้
ไหน
เอาดิบัมสวนบัมสวนบัมสวน
หลดมาหลดมา
มีโดนอยู่
ตู้สันจีนหลดมากูเกม
เบิ่มเลยไอ้ซูเปอร์ม่วงอ่ะ
ไอ้เบิ่มรอก่อน
ไม่เพื่อนจะไฟแล้ว
งัดตู้โรงพยาบาล
ตกนะตรงงัดตู้โรงพยาบาล
ไอ้หมดตอนนี้
ตู้โรงพยาบาลเนี่ย
เอาดิเอาดิเอาดิ
เฮ้ยที่แปดอ่ะ
4 ปง48เนี่ย
มันลงเยอะนะ
มันลงมันลงมันลง
มาดิ
มึงบอกดิมึงลงตรงไหนอะบอกดิ
ไอ้เหี้ยฝั่งขวาฝั่งขวาฝั่งขวาฝั่ง
ลงลงลงส้มส้มลงส้ม
ก่อนปล่อยเพิ่มไปก่อน
ดันไปดันขึ้นไปเห็นเพื่อนเปล่าเห็นเพื่อนเปล่าเฮ้ยโฟกัสแท็กไอ้โฟกัสรถแลมโบแลมโบตรงแลมโบแลมโบส้มดูแลมโบส้มไว้
ยืนทับศพมันไว้ยืนทับศพมันไว้เราเยอะกว่าไอ้เหี้ยเราคืนจัดเราคืนจัด
คุมศพอย่าลืมระวังหลังเข้า
เฮ้ยไปหาเพื่อนดิเร็วๆไปหาเพื่อนไปลงกับเพื่อนเร็ว
ๆมาที่เดียวกันไอ้เหี้ยใต้โรงพยาบาลงัดตู้
ดันมาหน่อยโอเค
มึงอย่าลืมชุบเพื่อนนะเว้ยมึงเล่นกันเป็นกรุ๊ปมึงอย่าแยกกันมึงเห็นเพื่อนตรงไหนเยอะมึงเข้าไปเล่นตรงนั้นเว้ย
กำลังไปเติมอีก3,000นะพี่ตำรวจดักออกไม่ได้เลยอะแลนเหลืองอะ
เอาไปเอ้ยกูโดนยิง
เฮ้ยไข่นุ้ยอุ้มใครมา
ปิดตัวชุบ
ตำรวจมาตำรวจมา
ดูดีๆค่อยๆปิดตัวชุบ
ไม่มีรถนี่ไม่มีรถ
โอ้ยเฮีย มันไม่ยอมออกจาก
ผมโดนแอตตันยิงอยู่ฝั่งตรงข้ามนะ
บอกหมอบอกหมอบอกหมอฟ้องหมอเลย
ผมโดนแอตตันยิงอยู่ฝั่งตรงข้ามนะมาหน่อย
โอเคชุบเพื่อนยังไม่ตาย
ไม่ตายนะก็ไม่ได้ตายนะก็ไม่ตาย
เฮ้ยไอ้แท็กตกไอ้แท็กตกเฮ้ยไอ้ลีออนเปลี่ยนลีออนลีออนมาตรงแลมโบลีออนเปลี่ยนไม้มาตรงแลมโบไอ้ลีออนเปลี่ยนไม้มาตรงแลมโบ
กินเล่นน่ากิน
ในคุกใต้สองพี่ในคุกใต้สองตีอยู่
ดีชุบเพื่อนดี
โหลชุบเพื่อนเยอะกว่านี้ดิ
เฮ้ยมึงชนคนตายนะมึงลงไปชุบดิมึงชนคนตายนะไอ้เหี้ย
พี่จะได้พี่มาช่วย
โหลโหลซ้ำให้หน่อยซ้ำให้หน่อยใครมีไม้มาซ้ำ
เฮ้ยเล่นมีดเยอะๆเล่นมีดเยอะๆ UK
ไปช่วยหน่อยฝั่งตรงข้ามมาตรงตลอด
เดี๋ยวพี่ไปช่วยเดี๋ยวพี่ไปช่วยเดี๋ยวพี่ไปช่วย
ยิงหน่อยยิงหน่อยลุง
GDB มันดิเอา GDB มันดิ
ไหนไหนไหนเกี้ยวเกี้ยวอยู่ไหน เกี้ยวขึ้นมา
ไหวยังจะได้ไม่ต้องไป
เกี้ยวขึ้นมา
มันชุบมันชุบมันชุบ
ไหวเหรอโอเคถ้ามีหอไหวจัดการเลยตำรวจ
สวย
ระงับ
หลังไฟมัน
ถ้ามีหอใหม่อ่ะถ้ามีหอใหม่อ่ะหาเลยหาศพเลย
มึงเล่นไม่เยอะๆ
เล่นลงเล่นยิงหน่อยลงเล่นบนรถ
ยิงมันยิงมันเกี้ยวยิงมันเอ้ยอย่ายิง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 ยิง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 ตัวตื่นเนี่ยยิงตัวตื่นเนี่ย
อยู่ลุงลุง
ไหวปะ
โอเคชุบเพื่อนเน้นชุบ
มึงชุบอีกเว้ยไหวมาก
ชุบหน่อยเว้ยดิบเล็กชุบหน่อย
เหี้ยอะไรมึงไอ้สัตว์
ไหวไหวไหวอยู่เล่นมีดเยอะๆเล่นมีดเยอะ
กระสุนกูหมดนะกระสุนกูหมดเติมแป๊บ
เล่นมีดมึงเล่นมีดมึงเจ็บเล่นมีดเลยมึงเจ็บเล่นมีดมึงเล่นมีดเยอะๆยูเคฟังกูเล่นมีดเยอะๆไปมึงไหวแล้วมึงแค่ชุบเว้ยตอนนี้ต้องชุบ
ชุบแล้วชุบแล้วชุบบอลแล้ว
เฮียอะไรสัตว์
เฮ้ยชุบไปเยอะ UK ชุบไปเยอะมันจะกลืนแล้วชุบไปเยอะ
ไหวมึงกลืนได้มึงแค่ชุบเว้ย
ชุบเยอะๆชุบไปเยอะ
มีดโฟกัสตัวชุบมันด้วยมีดโฟกัสตัวชุบมันอย่าแย่งกันเล่นมึงพูดว่าใครจะเล่นอะไรมึงพูดออกมา
ไปอีกไปอีกโง่จัดผมไหมจัดโง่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 จัด
ชุบบอกเพื่อนด้วยว่าชุบใคร
ไอ้โง่จัดโง่เยอะมาก
โฟกัสเว้ยสติเว้ยมึงไหว
เฮ้ยน้อง
โง่ตายสองนะครับไอ้โง่
เฮียไอ้กูไปหัวตาแล้ว
เฮ้ยชุบเพื่อนดิเฮ้ยจุ่มกูยิงกู
มึงไม่ไหวไง
เฮ้ยไอลีออนชุบเพื่อนด้วย
เฮียชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่ มึงด้วยครับไอ้ยิงโง่ชุบแล้วชุบแล้ว อะไรอะไรกูตายปะกูตายปะไอ้ควยกูตายปะไอ้เปี่ยวฮะชุบตายปะ
ชุบเพื่อน
กูเป็นอ๋องไอ้สัตว์
กูชุบน้องกูชุบน้อง
กูไม่ตายงงเอาหลบไม่ได้งง
กูชุบแล้วกูชุบน้องแล้วกูชุบน้องแล้ว
ตายไหมมึงอะ
กูชุบหันแล้วกูชุบหันแล้วกูชุบหันแล้ว หันเกิดหันเกิดหันเกิด
ขึ้นมาเล่นข้างบน
เพื่อนจะชุบเพื่อนเยอะ
เฮ้ยมันไม่ไหวแล้วเฮียที่เป็นเอ็กมันไม่ไหวแล้วมันไม่ไหวแล้วชุบเพื่อนดิชุบดิไอชุบไปชุบไปน้อง
เล่นมีดเว้ยเล่นมีดเยอะ
เล่นมีดเยอะๆเล่นมีดเยอะๆปิดตัวชุบปิดตัวชุบปิดตัวชุบ UK UK กูเก็บไม่ได้กูเก็บไม่ได้คนเดียวเดี๋ยวกูเล่นไม้คนเดียวมึงเล่นมีดกันเยอะ กากไอ้เหี้ยยังกากเลยเหี้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เฮ้ยมึงดันขึ้นมา UK ดันขึ้นมา UK ดันขึ้นมาอีก ยิงเหี้ยอะไรมึง
ชุบอีทีเอชุบอีชุบอีชุบอี
มึงทำเหี้ยอะไร มึงทำเหี้ยอะไร
ตายไม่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 ตาย
ปิดตัวชุบดิปิดตัวชุบมันดิปิดตัวชุบมันดิ
เฮ้ยชุบก่อนชุบก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวพี่ยิงให้พี่จะยิงโทษ
ดันดันดันเข้ามาข้างในดิดันเข้ามาข้างใน
กูชุบไอ้นินจากูชุบไอ้นินจากูชุบไอ้นินจาแล้วกูชุบไอ้นินจาแล้วกูชุบไอ้นินจาแล้ว
เชี่ยปัญญาอ่อนนี่
ลีออนลีออนใจเย็นน้องชุบดูเพื่อนก่อนดูเพื่อนก่อน
ชุบอยู่ เสือกเสือกพี่กูบอกไม่ต้องเสือกไอ้เวขยะ
อยู่ตรงไหนพี่บอกแกหน่อย
มึงไม่ยิงไม่หยุดเลยเนี่ยมึงก่อแกเหรอมึงยอมรับเลยใช่ไหมมึงก่อแดกไอ้คุยมึงยอมรับเลยใช่ไหมมึงก่อแดกมึงเลยภูมิใจหน่อยคุยแมงดามึงภูมิใจเลยเนี่ยก่อเขาแดก
เฮ้ยชุบเพื่อนเยอะๆชุบเพื่อนเยอะ
ไอ้คุย ก่อเขาแดกอะไรภูมิใจน้อยเสี่ยว
ออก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 มาถึง
ออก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 ขึ้นรถขึ้นรถ UK เงียบ UK UK เงียบเงียบเงียบขึ้นรถขึ้นรถ UK เงียบขึ้นรถ UK เงียบ เงียบเงียบ เงียบเงียบเงียบ UK เงียบ เฮ้ยเงียบเงียบฟังกู กูลุกไม่ได้ ตำรวจตำรวจตำรวจยิงไม่กดยิงไม่ลุกเลย
ฟังกู UK โง่
เฮ้ยตำรวจยิงเยอะไป
UK หนีเลยออกเลย
UK ออกด่วนๆตอนนี้
ต่อตลอด หูดับไปแล้วมั้ง
ผมว่าผมสั่ง
ไหนเราเอ้ยรออยู่ไหนเรารับกูด้วยเพื่อน
ว่างปะ
กำลังไปรับส้ม
แบบเพื่อนกำลังไปพาว
ออก
แล้วมันดักพาวนะเว้ยมันดักพาวหรือเปล่า
จะไม่เจอ
หมดชุบเพื่อนหมดเพื่อน อยู่ชุบปิ้นอยู่
ออกเลยออกเลยออกเลยทุกคนออก
ชุบเพื่อนเฮ้ยชุบเพื่อนแล้วออกชุบเพื่อนมาก้อน มาตรง GTB ส้มดิ
ดูเพื่อนดูเพื่อนให้หมดแล้วออกพร้อมกันให้หมด
บอกตลอเลิกยิงเดี๋ยวออกให้แล้ว บอกตลอเลิกยิงเดี๋ยวออกให้แล้ว เฮ้ยเลิกตีเขาดิแล้วก็ออกเก็บอาวุธให้หมด
เก็บอาวุธเก็บอาวุธ
เลย
เก็บอาวุธเก็บอาวุธ
ออก
มึงชุบให้หมด
เก็บอาวุธบอกตลอว่าเดี๋ยวออก เฮ้ยบอกให้เก็บอาวุธไงใครวะน่ะเข้าวอลหน่อยดิ
ออกได้แล้วออกได้แล้วออกได้แล้วพอแล้ว
ฟังกันบ้างดิเฮ้ย
เก็บอาวุธออกให้หมดเลยบอกตลอเดี๋ยวออกให้
มันไม่ได้เข้าวอลมึงใจเย็น
ระเบิดนะพี่ระเบิด
เพื่อนถ้าเพื่อนไม่ได้เข้าวอบอกเพื่อนคนบอกเพื่อน
พี่มารู้อยู่ไหนพี่มารู้
รอมายังเพื่อน
มาวอดีมาดีมาดีไอ้เหี้ย
ตรงนี้ตรงนี้
ให้หมดดูข้างในดูให้หมดเลย
ดีไว้ตรงนี้ตรงไหน
ข้างหลังน้องเอ้ยข้างล่างข้างหลังข้างหลัง
คนนึง
วะ
รออยู่ไหนรอ
ที่ผู้เรียนอ่ะ
เพื่อนกำลังไปรับ
เฮ้ยฟังเงียบเงียบเงียบก่อนเงียบเงียบแป๊บ